ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์นะครับกรรมาธิการนะครับก็นำเรียน ข้อที่สมาชิกห่วงใยซึ่งจริงๆที่ท่านประธานท่านสันติกิรนันท์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามได้ กล่าวมาครับคือทุกประเด็นเนี่ยเรา โดน เรียกว่าถกเถียงกันในที่ประชุมตลอดเวลานะครับผมขอยกประเด็นที่ ขออนุญาตเอ่ยนามกับท่านเกียรติสิทธิอมรนะครับได้ยกประเด็นเรื่องของ มาตราที่แก้ไขมาตราสามศูนย์ห้านะครับในข้อห้าวงเล็บห้าคือหญิงมีครรภ์อายุเกินสิบสองสัปดาห์ถ้าไม่เกินยี่สิบสัปดาห์ยืนยันจะยุติการตั้งครรภ์ หลังจากรับการตรวจและรับคำปรึกษาจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือผู้ประกอบวิชาชีพอื่นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของแพทยสภาและหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะครับประเด็นนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญนะครับพวกเราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกินสิบสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ ถึงยี่สิบสัปดาห์มันน่าจะมีกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งที่จะ ช่วยให้ สตรีมีครรภ์คนนั้นเนี่ยได้ ได้มีคำแนะนำที่ถูกต้องเพราะช่วงที่ เขาทราบว่าตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างจะสับสนนะครับแล้วก็ไม่มีคำแนะนำใดๆนะครับแล้วเราจึงกำหนดว่าน่าจะมีคำแนะนำนะครับแล้วทีนี้คำแนะนำเนี่ยนะครับต้องนำเรียนท่านประธานแล้วก็ผู้ร่วมประชุมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมอนามัยเนี่ยมีขบวนการ ที่ทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็จะมีหน่วยงานเขาเรียกว่า โอ เอส ซี ซี นะครับ ผมเป็นหัวหน้าแผนกสูตินรีแพทย์ นรีเวชกรรมของโรงพยาบาลมหาสารคามมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าของ โอ เอส ซี ซี จะมีพยาบาลนะครับที่ทำงานแล้วก็มี เอ่อเรียกว่าผู้ปฏิบัติการทางด้านสังคมเนี่ยมา รับปรึกษาเรื่องนี้นะครับซึ่งกระบวนการพวกนี้เนี่ยครับกระทรวงสาธารณสุขทำได้ดีนะครับแล้วก็ได้ได้ทำร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับก็คือเรื่องของทั้งพมทั้งกระทรวงศึกษาทั้ง หลายส่วนที่เกี่ยวข้องที่บอกว่าแปดหน่วยงานนะครับเป็นยังไงครับก็คือว่าจริงๆเราไม่อยากให้ ผู้ที่ มีปัญหาเนี่ยเข้ามาปรึกษาแล้วเนี่ยโยนไปนะครับเช่นมาปรึกษาโรงพยาบาลโยนไปพมโยนไปทุนโยนไปนี้เราอยากให้การปรึกษาคนนั้นเนี่ยนะครับโดยมี คนที่เป็นศูนย์กลางก็คือกระทรวงสาธารณสุขก็คือ โอ เอส ซี ซี ในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นยังไงครับเช่นกรณีที่เขาตัดสินใจเราคำแนะนำแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจจะเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับ จะเอาจะดำเนินการตั้งครรภ์ต่อเนี่ยนะครับเราก็ปรึกษาว่าเออเขาจะเลี้ยงยังไงโรงเรียนจะเป็นยังไงโรงเรียนจะมีปัญหาไหมนะครับเขาจะไปทำอะไรต่อนะครับ หรือกรณีเขาจะ เอ่อเรียกว่า ตั้งครรภ์ต่อแต่ไม่ประสงค์จะ เอาเป็นบุตรนะครับก็แปลว่าเราก็มีกระบวนการพม.ที่จะยก บุตรนั้นให้เป็นบุตรบุญธรรมกับคนอื่นนะครับนำเรียน ท่านสมาชิกสภาและท่านประธานนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีคนอยากได้ลูกเนี่ยคนมีลูกยากเนี่ยอยากได้ลูกเนี่ย ไปเป็นบุตรบุญธรรมเยอะมากนะครับซึ่งพม.ตอนนี้นะครับก็มีกระบวนการในการที่จะตรวจสอบว่า คนที่ต้องการมีบุตรเนี่ยมี เรียกว่ามีคุณสมบัติที่ถูกต้องครบถ้วนไหมนะครับบุตรที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะรับการดูแลนะครับได้อย่างดีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทาง โอ เอส ซี ซี ก็คือ One Stop Service นะครับก็คือที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะประสานงานในทุกส่วนนะครับหรือกรณีที่ ปรึกษาแล้วจะยุติการตั้งครรภ์นะครับ center นี้ก็จะไปหาสูติแพทย์ ให้พิจารณาตามความเหมาะสมด้วยนะครับซึ่ง นอกจากนี้นะครับเรื่องของสิทธิแพทย์นะครับ เช่นสูติแพทย์ในบางคนเนี่ยเขาไม่สบายใจนะครับที่จะไป ทำทำแท้งเนี้ยเขารู้สึกเป็นบาปเป็นอะไรเนี่ยนะครับเขาก็รู้สึกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธแต่กระบวนการ โอ เอส ซี ซี เนี่ยก็จะต้องไปหา ใน ผู้ที่หน่วยงานทางการแพทย์ผู้ที่มีศักยภาพที่จะทำในอันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราออกแบบมาที่จะให้เจตนารมณ์อันนี้เนี่ยนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้ดำเนินงานเพราะเป็นหน่วยปฏิบัติงานเราบอกว่าแพทยสภาเนี่ยเป็นแค่ผู้กำหนดกฎเกณฑ์แต่คนที่ทำงานจริงคือกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งค่อนข้างจะ เรียกว่า practical ก็คือว่าค่อนข้างจะตรงกับแนวปฏิบัติที่ คิดถึง แม่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับนี่ก็นำเรียน ท่านประธานไปถึงท่านเกียรติสิทธิมรในการที่จะตอบปัญหาเรื่องของทำไมให้กระทรวงสาธารณสุขประกาศนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการที่จะนำกระบวนการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี โอ เรื่องต่างๆเนี่ยของกรมอนามัยเนี่ยเสนอกับรัฐมนตรีเพื่อจะประกาศต่อไปนะครับ ส่วนประเด็นของเพื่อนสมาชิกของผมอีกท่านหนึ่งนะครับคือของท่านชลน่านนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ซึ่งบอกว่าในข้อสามมาตราหนึ่งร้อยสามนี่นะครับหนึ่งร้อยห้านี่นะครับบอกว่าหญิงยืนยันต่อผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมว่าตนมีครรภ์แล้ว เนื่องจากมีความความผิดเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถกเถียงกันนะครับว่า ตอนแรกว่าอย่างนี้พอเหรอนะครับอย่างนี้เขาโกหกหมอหมอก็ทำให้ได้ได้เลยเหรอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการพวกนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นที่เราห่วงใยก็คือว่าหนึ่ง นะครับถ้าเอาคดีถ้าคดีจะสิ้นสุดเนี่ยนะครับ บางทีการตั้งครรภ์ก็อายุครรภ์ก็เยอะแล้วนะครับก็เป็นอันตรายแล้วก็ เรียกว่าการทำแท้งก็จะลำบากนะครับแล้วประเด็นที่สองคือหญิงบางคนนะครับเขาไม่อยากจะไปเป็นคดีเขาไม่อยากจะไป ฟ้องร้องเขาไม่อยากไปแจ้งความนะครับอาจจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิดนะครับ นะครับซึ่งเป็นพ่อแม่เป็นอะไรก็ไม่อยากให้ สังคมให้เกิดความอื้อฉาวขึ้นมานะครับศูนย์ โอ เอส ซี ซี เนี่ยก็จะเป็นคนที่จะพิจารณานะครับผมคิดว่าด้วยความ จรรยาบรรณของแพทย์แล้วก็ของหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยน่าจะเป็นจุดสมดุลที่จะทำให้การตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยได้รับ การปกป้องจากกฎหมายด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็นำเรียนว่า จุดนี้นะครับมันก็ต้องมีจุดที่หาความสมดุลของการพิจารณาให้เหมาะสมเรื่องของการยืนยันนะครับเลยที่ประชุมก็เลยบอกว่า แค่แค่ยืนยันแล้วก็ยืนยันกับใครก็คงเป็นเกี่ยวกับแพทย์หรือผู้ได้รับศูนย์ที่รับการ มอบหมายจากแพทย์แล้วก็สู่ขบวนการที่ถูกต้องต่อไปน่าจะเป็นจุดที่เพียงพอให้กับ ขบวนการในการที่ทำให้ขบวนการนี้เกิดความสำเร็จแล้วก็มีความ สมดุลนะครับแล้วก็มีความถูกต้องมีจริยธรรมที่ถูกต้องต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ